โยสวัสดีตั้นแง่ปะกะเลพะเลละ
อันนี้มันเลยแต่เราเล่นไม่รำมือ
เลไม่ได้มัน
บ้าไม่ช
บ้าไม่ชนะ
ไม่ชดีไม่มา
ชดี
ชดีชดีอะไร
ยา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 ตัวละไม่ระมือเลยมั้ยน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ตัวไม่ระมือเลยปควายมั้ยน่ะอ่าน่ะปอแล้วน่ะเออเสียละไปได้เสียเดียวมั้ย
อะก็ปอ
ก็ปอเลยมั้ยน่ะเออบุดะ
ไม่เออ
ไม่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 
เคส
อ๋อเบลรามือเนี่ย
အမေဒီလာလား
ไม่ชดี
ชดีနော်ชดีပစသနော်စိလာနော်အဝီတေ
อ่า
เอากลับไปไปละ
တော့မဲလား
โอ้ต่อ
ချမောချမော
အဲချုပ်ပလီ
အမေလာကလေးဖလာ
လဲမနမ
ငါလည်းမရမနာ
ချမောနေ
ကလဲလာမရ
လဲလဲလဲ
လဲလာနော်
လဲအခောအခောမူကောညာ
အခါမူကော
လဲဘကလဲစကတော့ခွဲခွာလဲမလဲဒစကေကမိုင်ခိနေပြစမတော်တော်တော်လည်းမဲ့ရမြ Yeah, let's go, let's go. တနည်းရအော်ရဖာဘေလေးနော်ကလလုကပေါ်လို့နေဝိုးဝိုးလုကပေါ်လို့ဆလာဆလာဆလာမလီလေနာသမလာဒပူယောဆလာဟီလာထုံကသာထုံကသာဖန်နေလာမလာ แต่นี่สตาร์ลูกเวลนะฮะโอ้ยพาเบเล่ <laughs> แต่นี่โอ้ยพาเบเล่ละยาแล้วลูกปลละนั่นมือมาพาเบเล่พาเบเล่วันนั้นขนาดยันพาเบเล่เนาะ
เฮ้ยปอโลวะ
ยันพาเบเล่มา
แม่เรามาแต่ที่เดียว
เอ้ยจ้านะยันพาเบเล่เนาะพาเบเล่พาเบเล่เว้ยยันพาเบเล่เนาะเป๊ะ ร้านโฆษณาไม่เจอไม่ได้บอก
หมอแม่เนี่ยเอาแม่เนาะเอาแม่ชดีเลยมวยซะมวยซะละละละ
มาเชื่อนะ
ละวิ่งมาใส่ไปที่ไหน
ภาษาอเมริกานะภาษาอเมริกาอเมริกาเนี่ย
มึงอ่ะ
จะได้เนี่ยเล่นภาษาเปียกอะไรนะฮะ
ก็อเมริเดี๋ยวอเมริ
เว้ยเว้ยเว้ยกับเบียร์นี่นะที่เว้ยปะโทรศัพท์เลย
แล้วก็น่าจะสูงเลย
เว้ย
มันก็ได้ชั่วโมงนึงแหละบ้านเราเชียร์เลย
ปิลิกูเว้ยปิลิกูปิลิกูอ่ะเออสิที่ไหนเว้ยเว้ยสิที่
เออก้อยก้อย
ปิลิกูอ่ะเอ้ยเลยเลยเว้ยเลยมาปิลิกูดิ
မနာ
ปิลิกูอ่ะเออสิที่ไหนเว้ยเลยมาพลาสเด้อจ้าว้าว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 
အစားတယ်လို့လည်းပြော
ซาซาซาเดี๋ยวซา
နမရေးစင်တော့ကျွန်တော်လည်းဘာလို့လဲ
ไม่คิดดูหรอก
See you.
See you go to
Meramus.
Melamus.
<laughs> See you go to.
You go to မဲလာမ
<laughs> No.
လဲဆိုလမမဒူနာလဲ
Eh,
ခနေဘကလကဘောလမဲလာမနာဒူနာခနေဘလဆိုတော့ဒီမသာမနာ
Ana uta bia ma ye.
ပါ ဘကတဲ့စကလာနာ
eh, let's go.
Let's go လာနာ
Let's go.
Let's go.
လေလာ
Eh.
အေး
นี่นะบ้านเต็มแม่เลยนะ อ่า แม่บ้านชอบอะไรไปละเนาะ ได้แต่พอ
ကွဲထော်တာတော့ကွဲလက်ချဘောလန်လေ
แต่ท่อเลยนะมาเลยท่อเลยนะ โอ้จ้าปลาละประกันเลยละ
ตื่นโอ้ไทยยาล้อ ไปถึงแล้ว เท่เท่เท่เอามาใส่กัน เท่เท่มาใส่กัน
เออ โดนทายาดิ ฮะ
ท่านเนี่ยแบบถึงแล้วอุทยานแห่งชาติแม่เมืองเลยเนี่ย เนี่ยเบอร์อย่างนี้นะ
อ่ะโดนละบ้านละก่อนพี่มากินลูกเว้ย
แล้วที่ไหนกันนี่
อืมอุทยานอุทยาน
เอารุ่นน่ะมาเลยไฟเลยต้องพลังก่อนน่ะ เอารุ่นน่ะ เดี๋ยวพวกไหน
แต่
เดี๋ยวนะ
ว่าดูมา
ก็ไปหลอนเนี่ย
โอเคละ
ไปหลอนเนี่ยเร็วนี่เดี๋ยวไปดู
เนื้อดาวเดีย อุทยานอุทยาน
ได้
อ่าอุทยานแล้ว นาตีแหละว่ามันนาตีหน่อย นานานา เดี๋ยวเบเดี๋ยวเบแล้วกี่
โยใครแพ้เตเลยต้องคู่บ้านซ้ายเนาะใครแพ้ตื่นต้องคู่บ้านซ้ายแพ้กว่าวิวเลยเลยเลยตาเลยเลยเนาะไม่เอาละ ตาเลยเลย
มันนาเบียด้วย อืม มาไปเบลา
ลาใครแพ้ตื่นแล้วล่ะ เลยมาเกี่ยวลงมา
ไปเลยมาเกี่ยวแล้วนะ
มาคู่บ้านซ้าย
เวลาเราเรียนเรียนละ
အကရထကလည်းတိရပွေအားတော့ကရတော့မကောကောနာနာ 哎，他把带鱼不搞了，哎，他的没没，那些。对，那个搞的，那个啥的话，我就要干什么？哎呀。
ตากีตา ตากีตา นั่นแหละไป
ทำไม่ยัง ก็ตื่นนัดตรงนั้นละมือเลย ชอบเกี่ยวกันเนี่ย อ่า ตาเซ็กซี่อ่ะใช่ไหม น้องการเนาะ
Hey, that's the better bird.
ทอเลยทอเลยทอเลย
ဒီလိုမျိုးမင်းနာခေါင်းနာဘူးဘာမဘာခင်မလဲလဲတော်တော့ကလည်းမလည်းမကြိုစတူတော့နာဘူး
တော့ချစ်ဟဲ့တူတာမီလာ
เนี่ยคลิปตื้อหรอ
ဘကောဦးနေဟုတ်တယ်။အာမေမတလကွာတော့ပါလေ
ลำอะไรต้นสีอะไรอ๋อลำอะไรภาษาดิเฟมีดิเฟมีมาวันไรเนาะน้ำบ่อยรุ่นน้ำบ่อยต้นสีอะไร ดิเฟมีมาวันไร
တော့ဘလ
ဘရိုဘယ်ဒီလဲမလာမလေးနာ
ခိုင်းနေပဲဒေလစနာဘူးလေ
လဲစနာဘူးလို့တဲ့ဘာခေါ်တယ်လားနာခေါ်တယ်လားနာတော့ဖဲ လဲလဲလဲစနာပါလေဘောခေါ်ထဲကလာနာခွဲနာမမမမ
ชุนดีเลยรับบัว เลยรับบัว
เราด้วย
ตั้งกระบะก็ดิ ดีรับบัว
อ๋อนะ
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
แต่ง
เลี้ยงเข้าไปนะครับ เลี้ยงเข้าไปยังไม่ผ่านนะครับ ก็ ตอนเช้าน่าจะหนาวหน่อยพรุ่งนี้จะร้อนหน่อยนะครับ อ้าวกรรมการว่ายังไงอ้าวกรรมการไม่เป่านะครับ ในเมื่อกรรมการไม่เป่าก็ตัดเข้ามา อ่าออกแล้วไปนะครับ อ่าวิชาลี
ชาลี คณะครูจาก
โอ้ยเหมือนครอบเราหวานเลย
ที่เลยนะครับ
โอ้โหพี่ชาลีนี่โอ้โหรู้สึกว่า
เหมือนครอบเราวัดตี้อ่ะสีเดียไหม
ก็เป็นประตูที่ หนักแน่นนะครับดูแล้วสภาพร่างกายนี่ฟิตจัดเลยนะครับ เย้ครับไปแล้ว มองเข้าไปในเบอร์สิบของผู้ใหญ่โตนะครับโอ้โหลูกนี้สวยมากเลยนะครับเพราะว่านักกีฬานี่ตัวใหญ่ตัวสูงหกหุ่นดีเข่าดีครับอ่าก็เลย แล้วก็ความ
มันเดี๋ยว
เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ามาโอ้โห ใกล้เคียงมากเลยนะครับลูกนี้ข้ามคานออกไปแค่ยี่สิบเซน นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนะครับ อ่า ก็ ลุกขึ้นมาเลยเชิญคุณครูนะครับ
ไปให้ยามาเจ๊เถอะ
บอลลูนครอบเราวัดเพียวมา เขาไปว่า sorry แต่มา
มาเลยมาเลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ครับผม แม่คอแม่คอ ลูกละสองร้อยแล้วนะครับแม่คอ โอ้ ปะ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 
หมูกระทะกับพี่เดินนะครับ มาเลยพ่อผม แล้วเปิดดูไม่อยากว่า ก็ก็ไม่เคยดูโดนอะไรนะ
มามุนน้อยอ่ะ
เราแบบมันเล็กกันนะ
มันมันอะไรอะเพลล่ะแต่แต่แต่ละข้างนั้นล่ะ
มาว่าเลยอ่ะ
มาว่าได้กันเลยเราว่ากัน
น่าจะเทว่าเลยมา
อ่า เลย
คู่ที่ห้านะครับเกรกคีกับห้วยมนุกนะครับ
ยังเขาอ่ะ
啊，那会嘛谁的那回去？喂，我就没老婆的。
ดูไว้ดูไว้
你你你们家人不带了过了的，来三个了呢，好老久。我一般上那是给你那里去做好呢，
อ่าว่าไงสิจบแม่
那边要扣了你去。
เอาไว้ปากว่าจอจอกิดูเพยอ่ะ จอกิดูเพเนาะ จอกิดูจอยก็มามุบ้าเตอลี จอกิดูเตอลีจ้ะ เอาจอเดียวก็ที่บ้าว่าน่ะที่ทำอะไรจุ๊บตีลี อ้าวอะไร อ้าวกรรมการวาโคนะครับ ได้รับเกียรติจากผู้เฒ่านะครับ มาเป็นกรรมการนะครับผมบอกอย่างรู้ มาจากแอฟริกานะครับโดยตัดสินบอลโลกมาแล้วครับ ฮะ อ๋อ อ่า
มาเล่นหนามุ
ทีนี้ก็พร้อมที่ปะทะนะครับโดย กองหน้าของตาเพเดอร์นะครับ อ่าฟุตบอลนะครับฟุตบอลทุกทีมนะครับให้ส่ง ตัวแทนนะครับมารับข้าวกล่องนะครับ น้องๆน้องๆนักฟุตบอลนะครับ
เว้ย กันนะ
น้องๆนักฟุตบอลนะครับกรุณาส่งทีมนะครับส่งตัวแทนมา มารับข้าวกล่องนะครับที่กองอำนวยการ ที่ที่ที่นี่นะครับ
ไปว่าเราไปว่าเราไปว่าเรา
อ่านะครับประกาศนะครับประกาศนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี จาแบ น้องๆนักกีฬาฟุตนักฟุตบอลนักตะกร้อทุกๆทีมนะครับที่เป็นนักกีฬามาแข่งในวันนี้นะครับขอให้มารับข้าวกล่องนะครับได้ที่กองอำนวยการนะครับ
ไปเลยลอกยาลาเบ้
เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับทานข้าวเสร็จพวกเราก็จะได้ร่วมกิจกรรมนะครับในการแข่งขันต่อไปนะครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ คุณหมอมาโอซ่านะครับ คุณหมอสมโอนะครับจาก ตาเพเดอร์นะครับ แล้วก็กองหน้าเนี่ยก็ไม่พ้นนะครับสองพ่อลูกนะครับ สองพ่อลูกเนี่ยครูเก ทีมมกอท่าทีมมกอท่าทีมมกอท่าเตะเข้านะครับอบตอนุรักษ์จะให้ลูกละสองร้อยนะครับ อบตอนุรักษ์ กำเงินอยู่ในมือแล้วนะครับตอนนี้พี่เกชาพี่เกชาโอ้โห พี่เกชานี่สมัยหนุ่มๆเนี่ยโอ้โหเตะเอาเตะเอานะครับตอนนี้ก็ยังไม่แก่นะครับ เพียงแต่ว่ายังเท่าแค่นิดเดียวอ๋อประตูประตู ประตูรับบอล ส่งมาให้กับกองหน้าผ่านไหมผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วเจอไอ้กอบแล้วโอ้ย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 ปอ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  เดี๋ยวก็เอาไว้เอซีกันกว่าพูดกันเลยเขาเยอะหน่อยเนาะ โอเคฟุตบอลทางนี้นะครับเด็กเก็บบอลพร้อม อย่าได้แค่ให้วิ่งนี่เราเดี๋ยวก็แค่พอ มาติดต่อเอาไว้จ้ะ อย่ามาเลยเปรี้ยอย่ามาเลยเปรี้ย
เดินมาเพื่อกลอ
แต่กลัวไหมปากว่าหรือไงปากว่าแล้วจะกับว่าเลยเลย
หัวเพื่อกันเนี่ย
เอาต่อเลยต่อเลยเอาครูเบิร์ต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 โอ้โห ครูเบิร์ตธงชัยนะครับ พี่เบิร์ตธงชัยไม่ผ่านกองหลังนะครับอ่ะอ่ะอ่ะทีมกดได้บอลได้บอลอยู่ได้บอลอยู่ได้บอลอยู่ ได้บอลอยู่นะครับทีมกดท่าใจเย็นส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อนรับบอลอย่างสวยโอ้โหเรียบร้อยเออไม่ผ่านซอนี่นะครับ ตอนนี้นะครับประตูตาพี่เดอส่งให้ส่งให้ครูเบิร์ตเบิร์ตเบิร์ตส่งให้ครูเกชาครูเกชาอยู่หน้า แต่ว่าบอลส่งหลังครับเบิร์ตหันหน้าจะส่งทางไหนเบิร์ตส่งให้เบอร์ห้า อ๋อครูหมอครูหมอส่งให้เบิร์ตเบิร์ตเลี้ยงให้พี่เตชิตนะทีมมากดฮะทีมมากดฮะวอลเล่ไปโอ้โห ไม่ผ่านซอนี่นะครับ พอพอนี่ส่งให้ครูเกชาครูเกชาสปีดแล้วครับสปีดแล้วสปีดแล้ว ได้ยิงไหมได้ยิงไหมได้ยิงไหมไม่ได้ยิงนะครับ ไม่ได้โอกาสยิง เข้ามาเลยโอ้โห ออกไปครับเต็มที่นะครับ เพราะว่าโอกาสแบบนี้เนี่ยปีละครั้งนะครับ ของอบตแม่สองเนี่ยได้จัดปีละครั้งนะครับ ท่านใดที่ได้แชมป์แล้วก็จะเป็น เขาเขาเรียกว่าอะไรนะอ้าว โอ้ โอ้ลูกนี้นะผ่านนี่เรียบร้อย ทีมมกฎาลูกละลูกทีมมกฎานะครับตบเลิกคีปอเลิกคีปอ ผมเนี่ยทิ้งให้ถูกที่นะครับ อ่ามันจะมีที่ใส่ขยะนะครับถุงดำเนี่ยก็ขอให้ทุกๆทีมนะครับรักษาความสะอาดด้วยนะครับ อ่า ไปแล้วครับพี่เตชิตไปเนี่ยอ้าวปอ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 สปัว ปอเลยไอ้เตะขอใหญ่ไว้ปีกสู้หรอ เทมกท่านะครับยิงเข้าไปหนึ่งลูกนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ดูแล้วตัวเล็กตัวบางตัวจิ๋วนะครับตัวเล็กเหมือนจอแบนะครับแต่ความเร็วเนี่ยฟ้าแลบนะครับสกอร์บอร์ดด้วยครับหนึ่งศูนย์นะครับสกอร์บอร์ดครับ กรรมการกรรมการลุงสุวิทย์ครับ สกอร์บอร์ดนะครับหนึ่งศูนย์นะครับ กรรมการแหงอยู่นะครับยังไม่หายเมานะครับ ปกติจะกินเหล้ากันถึงตีห้าตีหกหกโมงเช้าก็ยังดื่ม นะ ทีมมงคลห้ายิงเข้าไปแล้วนะครับหนึ่งลูกครับ ตอนนี้ ตามพี่เดอนะครับตามหลังอยู่ศูนย์หนึ่งนะครับ เวลายังมีอยู่นะครับ ครูเกชา ติวเข้มลูกน้องยังไงเมื่อกี้อบตอนุรักษ์เนี่ยเขาไปติวมาได้ผลนะครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งศูนย์แล้วนะครับ เอฟ ซี จาแบ
แจ้งให้ทราบนะครับสำหรับ รับข้าวนะครับของฟุตบอลนะครับทีโบคีนะครับพบูลาคี นะครับแมคโคมองกุยโจนะครับแล้วก็เกรคีนะครับ ทีมที่ประกาศไปนะครับตอนนี้ยังไม่มารับข้าวนะครับ รบกวนหน่อยนะครับ นะครับทีโบคีนะครับพบูลาคีแมคโคมองกุยโจแล้วก็ เกรคีนะครับ
มามาดูบุหรี่เขาอยากที่เลย
เวลาขึ้นหลังแน่นอน
คู่ต่อไปนะเกรคีกับห้วยมนุกนะครับ
โอ้โห
เตรียมลงสนามเลยนะครับ
ปีนี้นะครับทีมแมคโครท่าดับฝันตับที่เดิมไปเรียบร้อยนะครับสกอร์อยู่ที่หนึ่งศูนย์นะครับโอ้โหอบตนุรักษ์บอกว่าปีหน้าจะจัดหนักกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นเราต้องไปเรียนรู้ให้เยอะกว่านี้นะครับ เอฟ ซี โอ้โห
อ่านะครับ เกรคีนะครับเกรคีกับห้วยมนุกนะครับ พร้อมลงสู่สนามแล้วนะ
ตาก็ถ่ายวิดีโอ
ก็ไม่เลย
เออมึงก็มาแต่ว่าอะไร bro
อ้าว เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เออ บ่แต่ว่ามึงก็เอาไปเลย
ครึ่งแรกก็จะเริ่มแล้วนะครับ
ช่วงเราสัมภาษณ์จะเลย
ระหว่างหมู่เจ็ดนะครับนำทีมโดยท่านประธานสภาสุดาคีรีพิศาลนะครับ
แต่วันนี้บ้าไม่อะไร
ก็ส่งลูกทีมมาถึงแม่ระเมิงอย่างเต็มตัวนะครับ ปีนี้เขากะเขาจะเอาแชมป์ด้วยนะครับ หมู่เจ็ดนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ แล้วก็
อืมอาเม
หมู่
อาเม
หมู่สามก็ไม่ยอมนะครับหมู่สามก็ไม่ยอม
อาเมได้ไร อาเมได้ไร
เพราะฉะนั้นต้องวัดกันที่ฝีมือ ใครฝีมือดีที่ใครที่ฝีเท้าดีก็จะได้แชมป์นะครับ อ่าก็มาวัดกันในสนามแห่งนี้นะครับ ประมาณสัก สิบสิบสองนาทีก็จะได้รู้กันนะครับว่าใครจะเป็นยังไงนะครับ
ยายยายดูพูด
โอเค
นะดูพูดนะ
เมื่อกี้เนี่ยไว้ไป
อาเมวิล bro
အမေဝီလနာ
วันนี้เตะเราไม่ช่วย
က
ได้เลยได้เลยได้เลย
အခကနာဝီဒီ
เบอร์เก้ามาแล้วกันเบอร์เก้า
ရ တဲ့မီမာ
bro น้องได้อะไร
มาแล้วมาแล้ว
ည
ว้าวเบอร์เก้ากี่ชั่วมา
ညောတ ကဝဲလဲ ညောတော့ တွေ့ရတယ်
อ๋อ
ညတကလောပြပါ
กูกูกู กี่ชั่วเพื่อน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
เอาไว้อะไร น้ามีได้ไร
ว่าเดี๋ยวเราก็คุยเลยคุยเลยคุยเลย
အမေကဖာအမေစဒီမောကဝီတဲ့
มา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 ไม่มีกีมามาไม่มีกี
ชาดิบตานะ
บอลคีบอลคี บอลคีแต่คุยไม่มีว่าเนี่ย
เล่นกันมาดีหรอเนี่ย
เที่ยว
ตากันมาดีเลย
อะไรเนาะกระเตงโตป้าตาเจมอ
อ่าแม่สลิดหลวงกับมะโอโกร
อ๋อตบัติเบล
อ่าที่เบคู่ที่แปดครับ
โอเคโอเค อ่า
อ่าที่แปดกลับมา
လာမကြုံပါနာဘနာလဲစေလေလာမကြုံလို့ရတော့လဲ စေလေလေလေစေ
ชิมองเนี่ย